สวัสดีค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาทุกท่านค่ะ มาชมโครงการที่อยู่ในแหล่งชุมชน เดินทางสะดวกค่ะ กับรูปแบบของบ้านแฝดกันบ้างนะคะ กับโครงการค่ะที่มีชื่อว่าสินทวีกรีนวิวค่ะ โครงการนี้นะคะอยู่ที่ตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ดูแลอย่างเข้มงวดตลอด 24 ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด และรอบๆโครงการนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาค่ะ อย่างเช่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรี และก็โรงเรียนสารศาสตร์ต่างๆ ค่ะ และยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีโลตัสต่างๆ อีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมกันดีกว่านะคะ ว่าภายในตัวบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ภายในตัวบ้านที่มิวพามาชมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝด2ชั้นค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและก็ 1 ที่จอดรถนะคะ พอเราเข้ามาในตัวบ้านนะคะ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้มีพื้นที่ทั้งหมด 35 ตารางวาค่ะ แค่เฉพาะโซนของพื้นที่นั่งเล่นก็มีพื้นที่ที่กว้างมากๆแล้วนะคะ ท่านสามารถวางโซฟา โซฟาเบดขนาดใหญ่ ชั้นวางทีวีนะคะ หรือว่าชั้นวางโฮมเธียเตอร์ต่างๆ ได้เลยค่ะ ถัดเข้ามาในตัวบ้านค่ะ หรือเข้ามาจะมีการ built-in ห้องครัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งจะมีการ built-in ค่ะ ทั้งส่วน top นะคะ มีเครื่องดูดควัน มีนะคะชั้นวางต่างๆ รวมถึงซิงค์ล้างจาน และยังมีพื้นที่กว้างๆเลยค่ะ ที่สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 8 ที่นั่งได้ด้วยค่ะ และอย่างที่มิ้วบอกค่ะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝดนะคะทำให้มีพื้นที่ทั้งข้างบ้านและก็ด้านหลังบ้านค่ะ ซึ่งเรามีการต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ะการมุงหลังคานะคะ แล้วก็การปูพื้นค่ะทำให้มีพื้นที่ที่ท่านสามารถใช้ได้นะคะ หลากหลายรูปแบบตามไลฟ์สไตล์ของท่านเลยค่ะ ที่ชั้น 1 มี 1 ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ แล้วตอนนี้ตามมิวขึ้นไปชมที่ชั้น 2 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ แล้วยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะ ที่จะวางตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวีนะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ ที่สามารถเปิดรับลมได้ตลอดทั้งวันด้วยค่ะ ห้องนอนที่ 2 ค่ะ ก็อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ห้องนี้ค่ะสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้ วางตู้เสื้อผ้า และก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ และห้องนี้นะคะอยู่บริเวณมุมบ้านก็จะมีหน้าต่างถึง 2 ด้านด้วยกันนะคะ สามารถรับลมรับแดดได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ และห้องนอนสุดท้ายค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้ก็มีขนาดกว้างเหมือนกันค่ะ สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้นะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวีค่ะ วางทีวีนะคะ วางโต๊ะเครื่องแป้งต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ ที่ชั้น 2 จะมี 1 ห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน ภายในมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ แล้วก็มีการแยกห้องอาบน้ำไว้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านสินทวี กรีนวิลล์ เริ่มต้นที่ปากซอยประชาอุทิศ 90 แล้วขับตามทางไปประมาณ 7 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา ขับต่อไปอีกประมาณ 2.6 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านขวามือ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการสินทวีกรีนวิลล์นะคะน่าอยู่ใช่ไหมคะท่านไหนที่สนใจค่ะอยากได้บ้านที่มีพื้นที่กว้างๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามค่ะกับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ก็ได้ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขาย พร้อมให้คำปรึกษา และที่สำคัญค่ะ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ และสำหรับหลังนี้น่าอยู่แล้ว โครงการหน้ามิวบอกเลยว่าน่าอยู่ไม่แพ้กันแน่ๆค่ะ แต่ว่าจะเป็นทรัพย์พร้อมขายนะคะในทำเลศักยภาพโครงการไหนล่ะก็ต้องคอยติดตามชมกันนะคะ วันนี้ลากันแล้ว สวัสดีค่ะ